นายเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เร็วมากแล้วนายก็ดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะที่ตั้งแต่วันแรกที่นายเข้ามาร่วมกับอ่าสถาบันแห่งเนี้ยเออรุ่นพี่เลียนาครับ
変わったぞ。入学試験の時より顔立ちな気がする。なんだ？
มีอะไรเหรอทำไมคุณถึงให้ผมเป็นเด็กรับใช้ส่วนตัวของพี่เหรอครับ
そば好きに選んでくれたのですか？
ก็เพราะว่าตอนที่ฉันเห็นอาขาสไตล์ของนายอ่ะ
アインクラッド流の剣風に
มันคล้ายกับสไตล์ของฉันไงก็คือเซอร์รุสไตล์อ๋อ
我が流派セルルト流に似たものを感じたからだ。
ก็เลยแบบว่าอยากคุยเป็นการส่วนตัวนะครับนะ อืม คือบางอย่างมันคุยตรงๆไม่ได้ มันก็ต้องแบบประลองกันนะครับผมนะ คือประชันกันอะไรประมาณนี้นะครับนะ เออ ทั้งเรื่องอย่างนั้นแล้วก็เรื่องอย่างนี้นะครับนะ ยังไงครับพี่ก็บนเตียงนะครับนะ เอ่อนอนหลับสบายไหม เพราะว่านอนแยกห้องกันนะครับนะ แล้วก็ที่ระเบียงนะครับนะ อ๋อ พี่เขาอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็เลยคุยกันทุกวัน
つまり
<laughs> มึงแถเก่งว่ะ
アイン術だからですか？
นั่นก็เป็นเพราะว่าสไตล์นั้นน่ะมันถูกออกแบบมาเพื่อการต่อสู้โดยเฉพาะไม่ใช่หรอครับ สไตล์ของพี่ ถูกต้องสไตล์ของฉันน่ะออกแบบมาเพื่อการต่อสู้เลยแหละมันคือสไตล์ของซารุส
だが我がセルルト流もキリトの剣を交えて思い知ったよ。
ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยพอเราได้แบบว่าศึกษาท่าของกันและกันนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นท่ายากแค่ไหนนะครับนะเราก็แบบว่าร่วมกันและกันในแต่ละรอบในแต่ละรอบวงเล็บที่อยู่ในการประดาบแล้วก็ฝึกฝนนะครับนะก็เลยถึงได้เข้าใจว่าอันขาสไตล์ก็คืออันขาสไตล์แล้วก็เซอร์รุสไตล์ก็คือเซอร์รุสไตล์นะครับนะ
そして
อ๋อ ฉันว่าฉันพูดมากเกินไปแล้วนะ
そろそろ再開しようか。
ปะ พักอ่าหมดเวลาพักกันแล้วล่ะ
今度の
ทีเนี้ยมาสู่การทดสอบที่สามเลยนะ
お前だけでなく
ในตอนเนี้ยฉันอยากจะขอทดสอบจริงๆเลยว่านายได้เรียนรู้จากการฝึกที่ผ่านมาแค่ไหน
他の手裏剣師たちも力をつけている。油断せず対策。
ぼーっとして。
มีอะไรหรือเปล่าครับคุณคิริโตะ โอ้โหทำไมเหงื่อโซกอย่างนั้นนะครับนะอ๋อโทษทีนะฉันกังวลเรื่องเมดิน่าอยู่นะเมดิน่าเหรอครับเอ้าคุณ
少しメディナのことが気になってさ。
もしかして
สองคนทะเลาะกันเหรอครับ
喧嘩でもしちゃったのかい？
ไฟมันหมายถึงว่าทะเลาะกันก็ได้หรือว่าต่อสู้กันก็ได้นะครับนะก็ประมาณนั้นแหละเราทะเลาะกันน่ะ
頃から。
って仲直りした方がいいよ。
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องรีบกลับไปขอโทษคุณเมดิน่านะครับนะ
メディナはキリトと違って繊細そうだし。
คือไม่เหมือนกับคุณนะคิริโตะคือเมดิน่าเขาเป็นคนที่ sensitive มากเลยหมายความว่าไงวะหมายความว่ากูเป็นคนที่บ่สนใจโลกอะไรอย่างนั้นเหรอ
まあそうだな。
นายก็พูดถูกอะนะ
って
แต่ถึงจะคิดอย่างนั้นฉันก็ไม่มีโอกาสที่จะได้
俺がいかにも繊細じゃないみたいな言い方だな。
อ่ามีทางเลือกอื่นเลยหรือไงกันนะ
ぐいぐい人に踏み込んでいくじゃないか。
คุณเป็นคนที่เถนตรงไปหน่อยไหมอะคิริโตะครับคุณอะมักจะแบบว่าเข้าไปยุ่งหรือจุ้นจ้านกับปัญหาของคนอื่นมากเกินไปหรือเปล่าครับเออแต่ว่าในเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะครับผมนะมันอาจจะสื่อไปไม่ถึงใจของคนเหล่านั้นก็ได้เออ
ぼ
きないかも。
นายกำลังพยายามพูดอะไรอยู่เนี่ยแต่โอเคฉันเข้าใจแต่ว่าเมดิน่าในตอนนี้เนี่ยท่าทางจะค่อนข้างกลัวเลยมากกว่าสิ
確かに怯えていた。あの顔も声も
เธอไม่เป็นตัวของเธอเองเลยอะ
メディナらしくなくて心配で。
ฉันกังวลในเรื่องนั้นมากกว่านะ
わかった。
โอเคขอบใจมากเลย
早めに謝りに行
ฉันจะไปขอโทษเมดิน่านะเอาเป็นว่า
く。というか、話をしに行く。
อ่าเดี๋ยวหาโอกาสคุยกับเธอให้เร็วที่สุดเลยละกัน
うん、
นั่นน่ะสิครับ
それがいいと思うよ。
นั่นแหละเป็นความคิดที่ดีแล้วล่ะครับเนาะ
メディナ。
ว่าไงเมดิน่า
お前。
อีกแล้วเหรอวะ
来てるし。
วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนหรือเปล่าวะว่าแต่ อ่าเหมือนว่าแมวจะกินอาหารยังไม่เสร็จเลยหรือเปล่านั่นนะ แล้วนายมาทำอะไรแถวนี้ล่ะฮะ
関わるなと言ったはずだ。
ถามจริงฉันก็เคยบอกไปแล้วเนี่ยว่าอย่ามายุ่งกับฉันน่ะคือช่วงนี้ social distance นะก็แบบว่าเอาเป็นว่าผมมีเรื่องอยากให้คุณช่วยน่ะ
メディナにちょっと。
何？
ว่ามา คือในการต่อสู้ในครั้งถัดไปอ่ะ
そうだ、立ち会い。
สู้กับผมตรงๆได้ไหมอ่ะโอ้โห
俺と立ち会いしてくれ。
一体なぜ？
กล้าพูดอย่างนั้นเลยนะเนี่ย เออ แล้วจะฉันจะได้อะไรแล้วทำไมอ่ะ อ่า ผมอยากที่จะฝึกฝนมากกว่านี้ครับแล้วสไตล์การต่อสู้ของคุณเมดิน่าเนี่ยยังไงก็เหมาะกับการที่แบบว่าเราจะมาเป็นคู่หูกันเลยนะครับนะ
にぴったりなんだ。
เกือบนะครับเมดิน่าเกือบดึงสีหน้ากลับไม่ทันนะครับนะ
構わない。付き合ってやる。
ได้สิเดี๋ยวจะเป็นคู่ซ้อมให้
だが、したぞ。
อยากได้ท่าไหนล่ะ เดี๋ยว อ่า ฉันจะทำให้นายถอยกลับไม่ได้เลย มึงอย่าจิตใจสกปรกเขาไม่ได้พูดอย่างนั้น ถึงแม้ว่าคำมันสามารถแปลได้อย่างนั้นนะครับ I won't be hold back หมายความว่าฉันจะไม่ยอมถอย เออ <laughs> มึงก็อย่าไปแปลอะไรที่มันสกปรกอย่างนั้นสิวะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน อะไรอ่ะ อู้ประดาบกันแล้วครับ โอ้โดนฟันครับคุณมหัศจรรย์มากเลยครับ
ヒナはすごいな。
คุณเมดิน่า
下段構えからの攻撃も
คุณหลบ การโจมตีและการฟาดฟันของผมได้แบบว่า
完璧に回避できるなんて。
perfect มากเลย
ま。
だ。
เทคนิคของฉันคือการหลบหลีกที่ได้มาจากพ่อของฉันเอง
正確にはオルティナノス家代々に受け継がれたものだ。
อ๋อ แล้วก็มันได้รับการสืบทอดมาแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเลยแหละ
へえ、
โอ้สุดยอดมากเลยครับนี่สินะคือสิ่งที่ตระกูล
オルティナノス家ってすごいんだな。
ออริทานอสเนี่ย อ่า เก่งกาจสินะครับ
アルティナノス家は古きより武術に優れ、
ตระกูลของฉันเนี่ยเป็นตระกูลที่เก่งในเรื่องของการใช้ทักษะ
ハイドルキア流の秘奥義を極めてきた。
มันไม่ใช่แบบว่าอ่า sacred art อะไรประมาณนะครับ แต่ว่าเป็น metal art นะครับนะคนละสายกันเลย ที่เรียกกันว่าไฮโนไฮนอเคียสไตล์นะครับนะ อ่าโนเคียสามเจ็ดศูนย์หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ที่ปาหัวหมาแตกอย่าไปแซวน้องเขาสิ
技を最古より自分練度も高く、それを代々受け継いできたのだ。
น้องเขาสวยก็ <laughs> น้องเขาสวยก็เปลี่ยนจากแซวเป็นชมได้ไหมอ่ะ